ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับโครงการประกวดการรับรางวัล FIABCI นะคะ ขอเชิญแนะนำตัวนิดนึงนะคะ อยู่กับคุณอะไรคะ
ผมคุณประเสริฐกุลนะครับ เจริญทวีมงคลนะครับ ผมเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายคอนโดมิเนียมนะครับของ Origin Vertical
วันนี้ส่งโครงการประเภทอะไรเข้าประกวดคะ
โครงการ Origin ปลั๊ก & เพลย์ นนทบุรีครับก็เป็นโครงการที่สุดที่อยู่แล้วในส่วนของโครงการที่อยู่ตรงนนทบุรีครับรัตนทิเบศ
จุดเด่นของโครงการเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นคอนโดที่ตอบโจทย์สตาร์ทอัพนะครับแล้วก็มี Facility เนี่ยที่ใหญ่ที่สุดแล้วในนนทบุรี
เรียกได้ว่าเจ้าใหญ่ลงมาเล่นเองนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนให้เพื่อนๆส่งเข้าประกวดรางวัล FIABCI นะคะ
ก็ขอเชิญชวน ผู้ประกอบการนะครับ developer ทั้งเมืองไทยและต่างชาตินะครับก็รางวัลนี้เป็นรางวัลที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ส่งเสริมเกียรติให้กับบริษัทนะครับเพราะเป็นรางวัลสากลนะครับขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้เป็นเกียรติมากเลยนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ